สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนบ่ายๆป๊อดพี่น้องมันมาฮ้อนกระดอแท้ มันสิเปื่อย มื้อนี้ก็ทีมงานผู้บ่าวที่บ้านเพิ่นพามาเลาะติดจักจั่นพี่น้องอยู่แถวโคกแถวป่าอยู่แหละ นี่พี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มา บ่าวนิน
สบายดีพี่น้อง
สบายสบายสบายดีสบายดี สบายดีบ่
<laughs> สวัสดี
ห่อนแห้งตอนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้องเอ้ยมากัน หาหาคน โอ้เสียงจักจั่นห้องเลยทางนั้น
เอากะเอาบ่หลายมื้อนี้นะบ่จะเอาจักคนละพันสองพัน
อืมผลพันธ์จังพัน กบกี่โมงมาได้ <laughs> โอ้แบะพี่น้องแบะไปได้อยู่ป่าเลยก็มี
น้องคิดดังโดนทางใจเด็ดดุ
อันนี้คือแนวติดจักจั่นครับพี่น้องมันคือหยังเอามารีวิวให้เบิ่งก่อน
คือ
นี่คือยางอันยางใหม่พี่น้องยางอัน จ้ำจ้ำให้เบิ่งก่อนมันเหนียวอยู่
ไม่กันยังไงว่าอะไรเนี่ย
นะตัว
แม่แม่ม่านแม่แม่ตัวนี้
แนวอยู่
โอ้ยบติดขนาดนี้นะ
ติด
ติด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 
ติดป่ะ
ว้ายรู้ว่าเลย หวานบ่เหนียว
เลยพี่น้องกำลังจะน้อยก็ออกไป
แม่ลงว่า
มีไม้ติดอยู่สองอัน มันห่อนแห้งอะไรห่อนจน ผิวอันสวยงามจน ดำหมดแล้ว อยู่เทียงหน้าเขาเจ้าพี่น้อง ต้นกล้วยจากเทียงหน้าผู้ใด ไปมันห้องอะไรได้อะ
ไป
ไป หาที่พายเอาน้ำนี่
หยัง
พายเอาตุกหนึ่งซะก่อนเอา
มาสั่นนะ คืนนี่เด้
ซื้อของก็ไปนิ่นพี่เจ้ยติดก็ไปไม้
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยติดตามไปเบิ่งนำกันผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม อย่าลืมอย่า อย่าลืมอย่าลืมพี่น้องกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำกดติดตามให้พร้อม ว่าสิมานบ่สิได้บ่ จักรจันทร์เริ่มห้องแล้วพี่น้อง กำลังเอานิ้ว เอื้นว่าตังพี่น้องนะเอาออกมาแต่กระบังแล้ว ถือว่าตังนี่ก็ติดผู้ละสองสามบาทแล้วก็เบิดแหละ
อ๋อคือ
<laughs> ได้เสียบเข้าไปในบังเพิ่นว่า เสียบ
นี่เลยบ่ เดียวนะ
ตัวเห็นแล้ว
เนี่ยกันไปเนาะ พอมือของไม้เนี่ย
เนี่ย สองทีม ห้าเราพายน้ำให้เขาเจ้าพี่น้องเขาก็น้ำหลัง
เนี่ยเนี่ย
ห้องทำไม
ผู้อยู่ติ บ่ อยู่เลยเนาะ
ไม่ใช่กันเลย ไม่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวจะห้องเลย เอาติดได้ตัวหนึ่งสองตัวมันจะเป็นห้อง เป็นห้องแล้วก็ห้อง
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศยังมาฮ้อนก็ดอกบ่แม่นบรรยากาศดีเด้อพี่น้องมันฮ้อน โพดว่าฮ้อนอะไร พูนพูน พูน
นี่
เดี๋ยวจะจัดเนี่ย นะเอาไหมนะเยอะตัวติ้วนะ
ไหน
หาตัวติ้วทางหน้านะ
เออเห็นไหม
<laughs> เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
เนี่ยให้แง่ไปเลย
โอ้ย
เออ แง่ใช่ไหม
เห็นอะไรพี่น้องว่ามันบ่ฮู้ว่ามันสิแฮหรือว่า เอามาให้เบิ่งก็ได้ติดได้เลย
นี
เออมาเบิ่งดู
่
ถึงแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วอย่าติ้งอย่าติ้ง อ่าจับ อืมนะพี่น้อง
คอยให้เด็กมันเฮ็ดได้เถอะมันจะไปเสียตังค์ คอยยืนอยู่แบบกิ๊บตลอด
เริ่มนี้
เบ็ด ปีมันเลย
บ่บ่ผิดนะ ไปบ่ได้ดอกมันขาดตังค์ เฮ้ยไปไปเฮ้ยเฮ้ย
ครับจักรจันทร์พี่น้อง
ไปเลย
ทางหน้า ลงห้องเลยกูทางกู ห้องร้ายแหละ ตามไปพี่น้องตามไปผู้ใดเบิ่ง จบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อพี่น้อง
ถ้าเป็นห้องแล้ว
เอาไป เรียบร้อยพี่น้อง ฝีมือขนาด นี่พี่น้องสังหารนินจา ดอทคอม
ไม่
เฮ้ย
ใส่เฮ้ย
เป็น
ดึงจนให้
แค่แต่เขาถือกรุ๊ปมาพี่น้องเว้ยแต่ว่าบริษัทเสียแค่ยาว ได้ยุ
เป็นไงเป็น
ตัวแม่มาเลยบ่ห้องเนาะ
นี่นี่ก็บ่เสียคือกันนะ
มาเพิ่นไม่อีหายไปเลยวะ
มีอยู่สองชนิดเด้อพี่น้องจักจั่นกับแมงอีพี่น้องเอ้ยที่มันห้องแบบนี้น่ะจักจั่นนี่มันห้องกระดอดกระดอดนะ พังแมงอีมันบ่ค่อยห้องบ่ค่อยห้องดังปานใด คือเขาติดแล้วมันก็บ่ค่อยห้องเออติดละ ลงมาลงมา
รู้ตัว
ติดพร้อมกันสองตัวเลยเว้ย
ไป
เอาเห็นสองตัว
ไปไปหนึ่ง
เออ ติดเทื่อละสองสามตัวจึงเอาลงมาโหลดมองมาหลายๆนะ
อืมอันตรายเลย
มามันห้องแคมแคมทาง ไม่อีวะ มันอยู่ตามต้นจิกพี่น้องไม่อีนะ
เนี่ยหามาเลย
ไปแล้วไปแล้ว อีกเพิ่นกับเพิ่นดื้อ
โอ้ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ้า ให้กระต่ำ
ตามกูเป็นเยอะจะพูดแต่ ก็เลย
นี่นะ
อะไรให้พูดตามกูเป็นเยอะเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามปัญหาจะมาเลย
ต้นดำๆน่ะนะน่ะ
แง่แง่เว้ย
ไปก่อนนะ
โอ้ยเฮ้ยจับต้นติ้วแล้ว ทั้งมันห้องร้ายมันสิบ่แห
แง่ว่ะ
ได้สองตัวอยู่นี่เลย
แห่เว้ย อ่า
ต้นติ้วนี่ ที่มันเบียดหากันเลย
เดือดฮะเลย
ติดอยู่เหงานี่เว้ยมันจะสิติดเนี่ยตัง โอ้ย
อ่าตัวสองเว้ย
ไปเบิด
พี่แห่แท้วะ
แห่เว้ย
ตัวบฟิว
เอา ตามกูเดียวอ่ะ
ตังบ่เหนียวบ่
เละเลย
เป็นจังซี่ล่ะ
แล่ ห้องมีแล้วไก่แห่ไป
ตังมันก็บ่อยากเหนียวปานใดพี่น้องเอ้ย บ่อยากติด
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แต่เขาจะติด
สองให้ตัวน่ะ ตัวหนึ่ง
เขาจะติดขายในตลาดน่ะบ่ฮู้ว่าเขาจะเอาหยังติดแล้วก็เลยบ่กล้าซื้อพี่น้องเอ้ย ติดกินอันนี้ก็ขายแน่ ติดตัวแม่บ่นี่มันจะบ่ฮ้อง ใส่อีกตัวหนึ่ง
จะได้เลย อ้าว จะคือจะปั๊มมัน อ้าว
เด้นี่ เออ คืออยู่
จะมันแดดแห้งไปแต่เนาะมันจะแห้ง กินกับ ก็มันห่อสิลายได้ก็มันห่อนะ หรือมันห่อสิมีหัวรถป่าจริงนะ ก็เลยจะปรับเลย
ไปแหละติ
เนาะ
อืม
จามให้สี่ตัว
ต้นยัง
คิดว่า เนี่ยฮะ เอาเฮ้ยไม่ได้ก็
แห่ซะละ
เอา
ไปไม้ไปใช่หรอ
ลองดูนี่คืออะไร แหน่
คือแห่ซะหรอ เอ้ยซื้อของเนาะ พี่น้องโทรศัพท์คือห้องนี่
มันไปเลยสิ
โทรศัพท์ก็คือห้องแท้โทรศัพท์ก็ได้
เหาะ เฮ้ยสองตัวสามตัวไปไปเลยผูกสี่ตัวห้าตัวปลาตัว
เสียงจักจั่นห้องในของนะพี่น้องเว้ย
แหน่
เสียงก็สิดังในจังน้อย มันก็อยู่แค่ต้นไม้หน่อยๆแหละพี่น้องแต่ต้นจิกบอต้นติ้วบออะไรมันอยู่ไปเลยละ
แหน่
มันแห่กันดอก
อุ้ยขี่เด้
เฮ้ยนี่นี่นี่ ต้นจิกหน่อย ได้อยู่
ได้เกินไป
โอ้ย โอ้ทางหน้ากันเบากี้ บุกเจ้าได้จักโตแหละเบากี้เบานิน เอาจะได้เต็มของแล้วป้าดเด้อ
แต่บางทีเอา
อากาศสีหาโตพี่น้อง
เห็น แหโหอยู่นี่ อ่ะนั่นเนาะ
ไปเลยดีวะน่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม
นาน
ถึงดีอยู่ด้านหน้าใจแต่มันแหลองดู
เฮ้ย
ฮะ มาเพียง พาแถวมา เขาไปยูโรดกู แอบไปเอาคนหนึ่งค่ะ ไปเอาต้นนี้ป้าเฮ้ยไปเอาต้นนี้อะไรนะ
เคินต้นยังก่อน
แล้วต้นนี้มันหมักอยู่ ต้นนี้หมักอยู่
อ๋อต้นนี้มาเกี่ยวลี มีอยู่สะ
ว่าคนอยู่สูงคนนี้อย่างนี้ เห็นเป็นตั้งเลย
โอ้ยติดไปแหละติดหะไปแล้วนะ
ปึ๊บอืมไม่ใจเลยเนาะตาม
มาเพ่ วี่เสร็จแล้วตบเลย
นี่เลย จำได้
ใช่
ใจให้นะ
ฮะนี่เออนี่พี่น้อง
ปึ๊บเอาให้ฟังมาอยู่
ป้าโอ้ย กำลังคิดว่าตัวหูได้แล้วนะไหมนะ
ใจคุณตา
เฮ้ยตัวจีข้างหน้า
ใจเหรอ
ในต่ำต่ำต่ำในกลางลำนะ หนึ่งโอ้ย
โอ้ย
โอ้ ก็คืนมาหาหรอว่า
ขึ้นมาหลอดที่กี่กล่องเนาะ ว่าเราเป็นยังไง
เฮ้ยเพื่อน ให้ต้นติ้วต้นยังอะไรพี่น้อง
แป๊บ เดี๋ยวเฮ้ยเอา ที่แบบนี้เลย
เอาปังตั้งมาเสียบก่อนจังหวะเน่ไปอีกเลย
หลายเดี๋ยวไม่เลย
ซองมาได้ฮะ
เนี่ยได้ตัวหนึ่ง
เทิงนี่เทิงนะ
คิดง่ายไปไปขอบมัน
โอ้ย คือแห่เถอะวะ ขนาดกับเสียงดังขนาดพี่น้องเลย เฮ้ยต่ำๆนี่เฮ้ย
เออไปนะ
เอาอีกติ๊กติ๊ก เฮ็ดแต่แคบนี่เฮ็ดแต่แคบนี่
เออ
เฮ็ดแต่แคบ ได้ จะพาติดใหม่ที่ไหน
เร็วเร็วเฮ้ย
ไปเลย
พี่อย่ามาที่บักหากูละสี่หาตัวกูนะ
จับอีกได้บ่เจ้า
ปลาตัวหลังมาหากูแล้ว ปลาตัวไปเบิดบักหาขี้ยามาไปเบิดเลยหาตัวตัว
เอาแม่นางงามันน่ะ
เออนั่นนั่นนั่น
คือแห่แต่
นะ
นี่แห่โหด
ตึง
ขนาดปรับสองปรับสาม
คือหูตาเนี่ย
ปรับสองเลยจังไหน
เปลี่ยนตามเลย
อ่าเอาปากตังมา
อ่าบักตามมาเลย
เบิ่งกันยาวๆพี่น้องเลย
ตามอยู่สุดๆสุดๆนี่คือ ให้เพื่อนมีจะเก่าร้านเนี่ยเฮ้ยปลานี่นี่ มันกำหำอยู่หามึง กลางคืนไหมบุ้ย กลางคืนหอยได้ร้ายกลางคืนเนี่ย
เบิ่งหัวหน้าใหญ่คุยพี่น้อง หัวหน้าใหญ่เพิ่นติดเทอละสองเทอละสามผู้ใด โอ้แน่แป๊ะเทว่าเสีย
เนี่ยปาก
กินเลยกินเลย
แข่งกันบ่
ไปสิได้จากโตนะ
เออ
ว้าย
อ่า เขาจะได้ร้ายกว่าเขา
เอานี่ สิได้แล้วยังได้ติดทีละสองทีละสาม เทือนในแม่นตัง
เอ้ยได้บาทเดียวไปจ้า
โอ้ยหากะทิเทือเดียนแหละซองน่ะ
<laughs>
ฮะ บ่าวให้ยาภาพหาเฮ้ย
เอา หาให้นะ
เฮ้ยเห็นไปดู
บ่เห็นนะพี่น้องมาจากจันตัวน้อย
ปั๊บ
นี่
ก่อนให้ก่อนก่อน ก่อนให้ก่อน
เอาสองเลยครับกันเลยนี
ปั๊บก่อนให้ก่อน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 
่ <laughs> เอาสามพอ
เออหาก่อนหาก่อน
เอาสามนี่นี่ในไงลำมันนี่
ไม่ใช่
นี่ในลำนี่นะนี่ นี่ในลำนี่กลางๆนี่
ลำ ลำใหญ่ละเออเฮ้ยเลย
เออ
เอ้ยขาปิติเว้ย เนี่ย เออสองก็พอเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
ได้แต่สองแต่ตัวละบ้า
ติด สองอ่ะ โตไป
เนี่ยเดียวให้มันสองก็
ไปเลย
กินหนามากเลย มันเพิ่มกันหนามากหนึ่ง
นี่นี่ตามเนี่ยมานี่
เฮ้ย
เห็นแต่ปีกนี่ วีเสมันโล
ปั๊บ
เฮ้ยตอบเลยเฮ้ยไปอี
ไปสอง
เรียบร้อยแล้วนี่
มันลาอยู่ได้
นี่
มันโหดหน่อยได้แล้ว จะพอรอดเรียบร้อยหลาย
เฮ้ยไปอีนี่ นี่นี่ นี่ หากับโบเซียนติดไปได้เนาะพุทธพันเจอพี่น้องเฮา เฮดโอวีใช่ไหมรถนี่ ตับ
ปั๊บ
นี่อย่าเรียบร้อย แม่อีพี่น้อง
ได้ติดกันเลย กลางก็เริ่มไปเสียวแล้ว
ต้องวิ่งใส่มันแห้งๆหน่อยใช่ไหมอีนะ
ไปเลย
ให้เธอหัวนี่ วีใส่มันรถ นี่
เอามีการปราบอีกนะ
ต้องแบบนี้ อย่างที่ท่านเกณฑ์มัน
เดี๋ยวมาซีมาซี
พอเลยพี่น้องเอ้ยมันบไหวมันหอดแห้งมันแรกกลางคืนที่มาใหม่
เป็นห่อตึงแห่
<laughs>
โอ้ยกับพ่อมันกันนั่นแหละ
คิ้วหมู คิ้วหมวกเด้
พ่อมันกันนั่นแหละ
โอ้ยของน้อยตัวนี้นั่น
โอ้ยกับแพ้กันกว่า
โอ้ย
เบิ้งนี่
ใจ
พูน จนเครื่องของ
โอ้ยพ่อมันกันนั่นแหละ
ปวดกา
จากได้ลายให้ได้ใช่ไหมเบิ่งดู
ปวดการ
โอ้ยที่มาตำหงกินได้กัน
หมวกเพิ่นนะ บ้านหมวกกันนะ
เฮ้ยก็เฮ้ยได้
บ้านหมวกเวียน
ไปคอกันใหม่คลิป
อันนี้ อันนี้คือหมวกทหารนั่นนะ
เอาไง
โอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดละพากันเมื่อละแดดหลายมันแห่ถ้าบ่ยาม
จบเลยพี่น้องเมื่อ
ไปเบิ้ง
พบกันใหม่คลิปหน้า
มันคืนเนาะคันยามมันคืนมันสินาสิได้หลายกว่านี้เพราะว่ามัน
ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมพี่น้องกลับเลยได้
มันบินเด้อแปดแปด
อยากเลิกว่ะ